วิ่งล่างตัวเดียวของ FC ภูเก็ตนะครับ นี่ครับ เข้ามาแล้ว 6 งวดติดต่อกันนะครับ งวดนี้ให้มาแล้วครับผม สวัสดีครับ สวัสดี FC ทางช่องพหัส channel ครับ มื้อนี้ครับ วันที่ 28 กันยายน 2567 ครับผม มื้อนี้ครับ จะมีแนวทางมาแบ่งปัน FC ทางช่องครับผมเนาะ เป็นของ FC ภูเก็ตนะครับ วิ่งล่างตัวเดียว พร้อมจับคู่ให้ 2 คู่เน้นๆนะครับ ของ FC ภูเก็ตนะครับผมเนาะ ก่อนอื่นครับ มาดูเลขบนของ FC ภูเก็ตก่อนดีกว่าครับผม นี่ครับ เลขบนนะครับ ให้ 4 ออก 041 ให้ 6 ออก 867 ให้ 0 ออก 606 งวดที่แล้วครับ ให้ 3 ครับ ออก 662 ไม่เข้านะครับ นี่ครับ 3 ลงล่างครับผมเนาะ 3 ลงล่างครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามให้เด้อครับผม กดไลค์กดแชร์ครับผม ชุดจับคู่บนครับของ FC ภูเก็ตนะครับ บนวิ่ง 5 นะครับ บนวิ่ง 5 นะครับ 951 ครับ 957 ครับ 51 ครับ 57 ครับ เน้นที่ 957 แล้วก็ 57 นะครับ แต่ว่ามื้อนี้ครับผมเนาะ เพิ่นว่ามีเลขล่างนำมาแบ่งปัน FC ทางช่องครับผม เพิ่นโทรมาเมื่อคืนนี้ครับผมเนาะ ก่อนอื่นครับ ขอโฆษณาแป๊บหนึ่งครับผมเนาะ เผื่อมี FC ทางช่องท่านใดครับผมสนใจครับผม บูชา เหรียญแมวมงคล 9 ชีวิตนะครับ นี่ครับ เหรียญแมวมงคล 9 ชีวิตนะครับ เนื้อทองแดงนะครับ นี่ครับผมเนาะ นี่ครับ สวยงามมากครับผม กล่องยังไม่แกะนะครับ กล่องครับผมเนาะ ทุกกล่องที่ผมเอามาจากวัดนะครับ ผมยังไม่แกะนะครับ จะส่งให้ FC ทางช่องที่บูชามาแบบนี้นะครับ ยังไม่แกะกล่องนะครับ แล้วก็มีตะกรุดครับผมเนาะ นี่ครับ ตะกรุดยันต์ยอดรวยๆนะครับ นี่ครับ ด้านหลังครับ แล้วก็มีกำไลหินหยกครับ เบี้ยแก้ครับ แล้วก็กำไลรุ่นรวยล้านล้านนะครับ แล้วก็มีของกรมหลวงชุมพรนะครับ ด้านหน้าเหรียญนะครับ แล้วก็มียันต์รุ่นรวยพันล้านนะครับ นี่ครับ ยันต์รุ่นรวยพันล้านนะครับ นี่ครับ ทุกองค์ผ่านการปลุกเสกนะครับ ทุกองค์ผ่านการปลุกเสกนะครับ นี่ครับ ยังไม่แกะกล่องนะครับ ถ้าใครสนใจบูชาครับผมเนาะ จัดเก็บเบอร์ลงเครื่องครับ ทักไลน์มาที่ 0653418836 ครับ แล้วก็ 0652417438 นะครับ 0653418836 แล้วก็ 0652417438 นะครับ ตามนี้ครับผมเนาะแคปหน้าจอครับผมนี่ครับ มาดูของ FC ภูเก็ตดีกว่าครับผม มาดูของ FC ภูเก็ตนะครับผมเนาะเมื่อคืนนี้ครับผมเพิ่นโทรมาหาครับนี่ครับ บนได้ไปแล้วเพิ่นว่าอยากแบ่งปัน FC ทางช่องครับผมเนาะ อยากแบ่งปัน FC ทางช่องครับ
93
นี่ครับ
บ่เอา
ช่างคมมาหาครับผมช่างคมมาเก่าสามวัน <laughs> รับกินช่างคมรับกิน93นะ นี่ครับ ช่างคมมาหาคนนี้เลย มาดูของ FC ภูเก็ตดีกว่าครับผมเนาะ ล่างครับผม ล่างอย่างเดียวนะครับ FC ภูเก็ตครับผม เน้นย้ำกับ FC ทางช่องครับผม ผมไม่มีเพจช่องทางอื่นนะครับ นอกจาก YouTube ช่องทางเดียวเท่านั้นนะครับ อย่าไปหลงเชื่อเพจปลอมเฟซปลอมนะครับ FC ภูเก็ตครับ FC ภูเก็ตครับผม วิ่งล่างตัวเดียวครับ วิ่งล่างตัวเดียวนะครับของ FC ภูเก็ตนะครับ เพิ่นว่าสูตรนี้ครับผมเนาะระยะสั้นครับผมเข้ามาแล้ว 5-6 งวดติดต่อกันนะครับผมเนาะวิ่งล่างตัวเดียวครับ ให้แป๊บหนึ่งครับผมให้ 9 ออก 89 ครับ ให้ 1 ครับ ออก 21 ครับ ให้ 4 ครับ ออก 46 ครับ ได้ 8 ครับ ออก 28 ครับ ได้ 9 ครับ ออก 94 ครับ งวดที่แล้วนะครับได้ 7 ครับ ออก 37 นะครับ นี่ครับ เพิ่นว่าสูตรนี้ครับผมเนาะสูตรระยะสั้นครับผมแต่ว่าเดินดีมากครับผมเนาะวิ่งล่างตัวเดียวครับเข้ามาแล้ว 6 งวดติดต่อกันนะครับ นี่ครับ 9 มาหลักหน่วยครับ 1 ครับมาหลักหน่วยครับ 4 ครับมาหลัก 10 ครับ 8 ครับมาหลักหน่วยครับ 9 ครับ มาหลัก 10 ครับ 7 ครับ มาหลักหน่วยครับนี่ครับ วิ่งล่างตัวเดียวของ FC ภูเก็ตนะครับ นี่ครับ เข้ามาแล้ว 6 งวดติดต่อกันนะครับงวดนี้ให้มาแล้วครับผมเมื่อคืนนี้เพิ่นโทรมาหาครับผมเนาะ งวดนี้ได้มาแล้วครับวิ่งล่างตัวเดียวของ FC ภูเก็ตนะครับ ย้ำกับ FC ทางช่องครับผม อีกครั้งหนึ่งครับผมเนาะผมไม่มีเพจช่องทางอื่นนะครับ นอกจาก YouTube ช่องทางเดียวเท่านั้นนะครับ อย่าไปหลงเชื่อเพจปลอมเฟซปลอมนะครับ งวดนี้ได้มา 7 เม็ดเดียวครับผมเนาะนี่ครับ งวดที่แล้วก็ 7 นะครับ งวดนี้ 7 เม็ดเดียวนะครับ นี่ครับผม งวดนี้ 7 เม็ดเดียวครับ พร้อมจับคู่ให้ 2 คู่เน้นๆนะครับ จับคู่ให้ 2 คู่นะครับ ของ FC ภูเก็ตเด้อครับผมเนาะ ก็ขอบบุญขอบคุณครับผมเนาะ FC ภูเก็ตนะครับ ที่ให้แนวทางมานะครับ FC ภูเก็ต วิ่ง ล่างตัวเดียว FC ภูเก็ตครับ วิ่งล่างตัวเดียวนะครับ งวดนี้ให้มา 7 เม็ดเดียวครับ 7 เม็ดเดียวนะครับ พร้อมจับคู่ให้ 2 คู่นะครับ จับคู่ให้ 2 คู่ครับ นั่นก็คือ 7 0 ครับ 7 0 ครับ แล้วก็ 7 9 ครับ 7 0 7 9 นะครับ นี่ครับผม 7 0 7 9 นะครับ วิ่งล่างตัวเดียวนะครับ ลงวันที่ 1/10/67 นะครับ
มาแรงสี่เซียน
นี่ครับผมเนาะ มาให้ FC ทางช่อง แคปหน้าจอเอานะครับของ FC ภูเก็ตนะครับ นี่ครับ
มารอดู
FC ภูเก็ต วิ่งล่างตัวเดียว เข้ามาแล้ว 6 งวดติดต่อกันนะครับ เข้ามาแล้ว 6 งวดติดต่อกันให้ 9 ออก 8 9 ให้ 1 ออก 2 1 ได้ 4 ออก 4 6 ได้ 8 ออก 2 8 ได้ 9 ออก 9 4 ได้ 7 ออก 3 7 งวดนี้ 7 เม็ดเดียวครับผม นี่ครับ แคปหน้าจอครับผมเนาะ7 เม็ดเดียวครับ ฟันธงที่ 2 คู่เน้นๆนะครับ 70 79 นะครับ 70 79 นะครับ ตามนี้ครับผมเนาะ กะสุดท้ายนี้ครับผมกะขออวยพรให้ FC ทางช่อง ที่เบิ่งคลิปนี้ครับผม เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อครับผม สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองครับผม ถ้าชอบฝากกดติดตามให้แน่ครับผมเนาะ กดไลค์กดแชร์ครับผม เมื่อกี้นี่ช่างคมมาหาครับผม เมื่อกี้นี่เพิ่นว่าอย่าลืมเด้อครับผม 93 ครับผมเนาะ ตอนนี้ครับผม 93 ดังมากครับผม เพราะว่าตรงกับแม่น้ำหนึ่งนะครับผมเนาะ ตรงกับหลายเจ้าครับผม 93 ครับผม แต่ว่าผมว่างวดนี้นะครับผม ในใจผมนะครับ ผมว่างวดนี้นะ ไม่มี 9 นะครับ ผมว่านะครับ แต่ว่าก็ไม่มีอะไรแน่นอนครับผมเนาะ เพราะว่ากองฉลากครับ ไม่มีเลขดับนะครับ อย่าไปหลงเชื่อเลขดับนะครับผมเนาะ เบิ่งเป็นแนวทางครับผม เอาก็ตามนี้นะครับผมเนาะ มาเล่าสู่ FC ทางช่องฟังครับผม แคปหน้าจอเอาเด้อครับผมเนาะ แคปหน้าจอครับผม นี่ครับผม FC ภูเก็ตนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผมเนาะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผม คลิปนี้ก็สวัสดีครับ เจอคลิปหน้าครับผม